สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการ service ใหญ่ของ Honda XADV คันนี้นะครับ ผมเพิ่งเอาเจ้าคันนี้เข้าได้เมื่อประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็รอบ service ใหญ่เนี่ยจะเป็นรอบที่ทุกคนกังวลมากที่สุด เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแจงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารายจ่ายในรอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะแจงเป็นข้อๆเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์100นะครับ กระป๋องละ1ลิตร อันนี้ก็คือใช้ทั้งหมด 4 กระป๋องนะครับ น้ำยาหล่อเย็น 70 บาท ใช้2ขวดนะ ประเก็นฝาสูบ 500 กว่าบาทนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ชุดไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ หลักๆมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนรอบเปลี่ยนถ่ายทั่วไปนะครับ แต่ว่าในรอบนี้ มันจะมีการ ตั้งวาล์วนะครับ ก็คือพวกไอ้ยางประเก็นฝาสูบเนี่ย เราจะต้องเสียเพิ่มนะครับ ไอชุดเนี้ยที่เราจะต้องเสียเป็นค่าอะไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,700 นะครับ ที่ผมลองคำนวณดู ส่วนค่าแรงในรอบเนี้ยอยู่ที่ 2,140 บาทนะครับ รวมกันแล้วก็รอบนี้ผมจบไปที่ 5,700 บาท แต่ว่าเรามีส่วนลดนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ 5,700 บาท แล้วก็ส่วนลดค่าอะไหล่390 กว่าบาทนะครับ เบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ 5,333 บาทนะครับ แต่ตัวนี้น้ำมันเครื่องผมใช้เป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่อง G4 ตัวนี้รู้สึกว่าถ้าใช้ G4 มันจะกระป๋องละประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น G4 ค่าสวิตในรอบนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,300 ถึง 6,500 นะครับ ก็ประมาณนี้ เพื่อนๆที่กำลังมองหารถ Honda XADV นะครับ ก็ลองชั่งใจดูว่าในรอบ service ใหญ่เนี่ยเราสามารถดูแลมันได้อย่างสบายใจหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มอเตอร์โชว์ใกล้แล้วนะครับ รุ่นใหม่ก็กำลังจะเปิดตัวแล้ว ส่วนผมก็จะขี่รุ่นเก่าต่อไปนะครับ เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนแล้วเปลืองตังค์นะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆที่กำลังมองหารถคันใหม่นะครับ Honda XADV ลองชั่งใจดูนะครับ 24,000 รอบเช็คใหญ่ กับราคา 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ